ในการรอต้องบอกว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะคะให้ความสนใจพอสมควรอยู่นะคะเราไปด้านนู้นนี่เจ้าหน้าที่เริ่มมาแล้วนะคะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ทางด้านของคุณพิชิตชมมงคลนะครับแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปทเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาพร้อมกับทางด้านของคุณ
นักเสิร์ฟคะ
หมอไหม สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร มันไม่ให้ตั้งมา
ได้มันได้ยินอยู่แล้ว
ห้องนี้ดีกว่า
ผมนึกว่าคุณพาพี่กิติภพมาเหมือนไหมเหมือนไหม
ใช่ครับ
เออ เหมือนพี่กิติภพเลยเมื่อกี้มองแวบๆว่าทำไมเหมือนพี่กิติภพสงขลาเราเลย
ก็ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เรียนท่านอัยการนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของท่านอัยการสูงสุด พวกเราก็ในนามเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมและก็ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราไม่ว่าจะในนามองค์กรส่วนตัวหรือว่าภาพรวมก็ได้เคยมายื่นและติดตามกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร โดน ข้อหามาตรา 112 นะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้อัยการก็ ขอเลื่อนออกมาเพราะว่าต้องฟังชั้นพนักงานสอบสวนในการสอบประเด็นข้อเท็จจริงเพิ่ม พวกเราเลยคิดว่าเมื่อเลื่อนออกมาแล้วข้อเท็จจริงน่าจะยุตินะครับพยานหลักฐานรวมทั้งตัวจำเลยเองขออภัยตัวผู้ต้องหาเองนะครับวันนี้ก็หายป่วยเป็นที่ชัดเจนทางสังคมอยู่แล้วนะครับคุณทักษิณก็เดินทางไปทำภารกิจส่วนตัวได้อย่างที่เห็นทางหน้าสื่อดังนั้นเนี่ย ระยะเวลาที่ขยายมาร่วม1เดือนตั้งแต่10 เมษามาจนถึง วันนี้ที่จะฟังคำสั่งในวันพรุ่งนี้ผมคิดว่า ข้อเท็จจริงน่าจะยุติรวมทั้ง การหาหลักฐานพยานต่างๆนะครับน่าจะเป็นข้อยุติทางสังคมได้แล้วเพราะว่าข้อเท็จจริงยังไงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่คุณทักษิณพูดได้การยื่นขอความเป็นธรรมไม่มีเหตุ ในการที่จะขอเลื่อน ขอความเป็นธรรมรวมทั้ง นะครับอาการป่วยคุณทักษิณก็ไม่สามารถกล่าวอ้างในการเลื่อนในฟังคำสั่งในวันพรุ่งนี้ได้ นะครับดังนั้นพวกเราคิดว่าเพื่อให้เกิดมาตรฐานเดียวกัน ในการบังคับใช้กฎหมายเพราะก่อนหน้านี้บุคคลอื่นที่โดนข้อหามาตรา 112 นะครับก็ถูกฟ้องถูกตัดสินไปหลายคน นะครับ เราไม่ได้การันตีว่าคุณทักษิณผิดไม่ผิดเพียงแต่ว่าให้กระบวนการทางกฎหมายมันเดินไปได้ แล้วก็คนที่รวบรวมพยานหลักฐานให้กับทางอัยการไม่ใช่บุคคลธรรมดาเป็นกองทัพบกซึ่งผมคิดว่ากระบวนการในการรวบรวมหลักฐานค่อนข้างที่จะแน่นหนา เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ให้รูปคดีเดินไปได้พวกเราจึงยืนยันว่า ข้อเท็จจริงยุติดังนั้นเพื่อให้เกิด การเดินหน้าทางคดีวันนี้จึงมายืนยันว่าอยากให้อัยการได้รีบดำเนินการเพื่อให้เกิด มาตรฐานทางกฎหมายต่อไปนะครับเพราะหลักฐานน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับวันนี้ดึงมายื่นหนังสือให้กับอัยการได้รับไว้ในการพิจารณานะครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็ในนาม ตัวแทนของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ โดยมีผมนาเคนทองไพวันรองโฆษกมีท่านณรงค์ นะครับศรีรสารรองโฆษกมาเป็นตัวแทนสำนักงานอัยการสูงสุดรับเอกสารจากพวกท่านในวันนี้ ก็จะต้องนำเรียนกับพวกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้ว่าสิ่งที่ท่านในมายื่นในวันนี้ เราก็จะรีบนำเสนอให้กับท่านอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาในวันนี้เช่นกันโดยด่วนนะครับ ก็รับทราบถึง ข้อเรียกร้องที่พวกท่านมายื่นแล้วนะครับเราก็จะรีบนำเสนอให้กับท่านอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาต่อไปครับ
ครับ ก็ต้องฝากท่านนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่พวกเรากลุ่มเครือข่ายนักศึกษาศปปส.และกองทัพธรรมที่ติดตามเรื่องนี้เท่านั้นผมคิดว่ากระบวนการติดตามทางสังคมหลายท่านก็ห่วงใยรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนเองก็ติดตามเรื่องนี้พอสมควรผมไม่อยากให้ จำเลยกลายมาเป็นอัยการ แทนที่จะรีบดำเนินการเดี๋ยวสังคมจะตั้งข้อสงสัยกับอัยการเหมือนอดีตที่ผ่านมาด้วยว่าเอื้ออำนวยเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณชินวัตรเหมือนอดีตที่ผ่านมาหรือไม่ นะครับเรื่องนี้ก็ฝากท่านให้ท่านอัยการสูงสุดได้พิจารณาโดยเร่งด่วนนะครับ
ก็อยากจะเรียน ทางคุณพิชิต แล้วก็ทางตัวแทนและพี่น้องประชาชนยืนยันอีกครั้งนะครับ ทางอัยการทุกคนนะครับพนักงานอัยการในสำนักงานอัยการสูงสุดทุกคนมีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเทิดทูนสถาบันมหากษัตริย์แล้วก็พร้อมจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเหมือนทุกท่านทุกท่านครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ยืนนะสำคัญนะ ตรงนี้เลยนะฮะ ขยับมาตรงนี้ดูสิ เดี๋ยวห่างไป
พี่พิชิตอย่างหลังยื่นไปแล้ว ถ้าพรุ่งนี้มี คำสั่งเลื่อนไปอีก หรือว่าไม่สั่งฟ้องเงี้ยจะมีการยกระดับการเรียกร้องไหม
ก็เราหารือกันอยู่นะครับว่าสมมติว่าพรุ่งนี้มีคำสั่งเป็นไปในทางทิศทางใดไม่ว่าจะเลื่อนหรือว่าสั่งไม่ฟ้องทางคดีเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าภาพหลักนอกเหนือจากพี่น้องประชาชนแล้วก็คือทางกองทัพบกที่ต้อง อุทธรณ์คำสั่งหรือไม่ต้องดำเนินการยังไงหรือไม่ซึ่งพวกเราก็หารือกันก่อนหน้านี้ว่าต้องไปหา ผู้บัญชาการทหารบกว่าท่านจะมีท่าทียังไง นะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าคำสั่งของอัยการสูงสุดพรุ่งนี้จะมีออกมาในรูปแบบใดซึ่งเรายืนยันว่า ข้อเท็จจริงไม่มีทางเป็นอื่นถ้ายืนยันตามข้อเท็จจริงที่หลายท่านได้ยินได้ทราบ ที่คุณทักษิณพูดนั้น มันเข้าข่ายในการที่จะดำเนินการทางคดีมาตรา 112 ได้ ถ้า มีคำสั่งว่าไม่ฟ้องอัยการต้องชี้แจงสังคมให้ได้ในประเด็นนี้แล้วกองทัพคุณจะเอาต่อยังไงคิดต่อยังไงกับกรณีนี้เช่นนี้นะครับ
ถ้าตามเวลาที่อัยการสูงสุดจะนัดพรุ่งนี้คือ 9 โมงเราจะมาติดตามอย่างใกล้ชิดที่นี่ไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับไม่ครับก็เดี๋ยวพวกเราก็เฝ้าติดตามจากสถานการณ์รายงานข่าวนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพวกเรามากดดันทางอัยการผมว่ากระบวนการที่พี่น้องประชาชนสร้างการมีส่วนร่วมคือการมายื่นหนังสือและแสดงเจตจำนงได้ดำเนินการแล้วในวันนี้นะครับ
อย่างทุกวันนี้มันก็ผ่านมาหลายเดือนเรายังยืนยันจุดยืนเดิมก็คือคุณทักษิณต้องกลับเข้าสู่เรือนจำใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าอาจจะมีกระแสว่ามันผ่านกระบวนการต่างๆเพื่อเอื้อของให้คุณทักษิณไปแล้ว
คือเวลาไม่สามารถลบความผิดได้ นะครับคุณทักษิณได้กระทำผิดต่อกระบวนการยุติธรรมถึงแม้จะมีเวลาผ่านไปแต่เราคิดว่า ก็สามารถที่จะมารื้อฟื้นเพื่อดำเนินการเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในอดีตได้นะครับ
มองว่าเกมจะพลิกไหมครับ
พลิกหมายถึงยังไงนะฮะ
ยกฟ้อง
คือเดี๋ยวเรื่องยกฟ้องผมว่าจริงๆขบวนการขั้นตอนวันนี้มันเป็นเรื่องของอัยการนะซึ่งอัยการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องหลังจากนี้ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยอัยการต้องแถลงให้อย่างชัดเจนว่า
ก็
ทำไมสั่งไม่ฟ้อง สิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามว่าทำไมสั่งไม่ฟ้องหรือถ้าเลื่อนอีกในวันพรุ่งนี้อัยการก็ต้องชี้แจงกับพี่น้องประชาชนโดยเปิดแถลงข่าวเพราะตอนนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายลักษณะประวิงคดีแบบที่หลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับทางคดีทราบกันว่า อัยการหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีมีสิทธิ์ในการเลื่อนเพราะกฎหมายให้สิทธิ์อยู่แล้วแต่ถ้าข้อเท็จจริงมันไม่มีอะไรเพิ่มเนี่ยไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สมควรที่จะเข้าสู่การประวิงคดีไงฮะ
โอเคครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขอบคุณครับ